สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังกันทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับสถานีโทรทัศน์บ้านๆทีวีสถานีของทุกคนช่อง 73 113 และ 117 จาน PSI จานดำพบกับผมอีกเช่นเคยครับอีกกระแสข่าวครับท่านผู้ชมครับ มาเกี่ยวกับเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้า นะครับก่อนหน้านี้เราได้มีการนำเสนอไปแล้วก็มีการกวาดล้าง นะครับของทางเจ้าหน้าที่ร่วมกันหลายฝ่าย นะครับหลังจากที่ทางทีมข่าวเราเนี่ยได้ประสานงานไปก็มีการจับกลุ่มไปนะครับล่าสุดเนี่ยมีการร้องเรียนมาที่ รายการ ข่าวเด่นประเด็นดังว่าในเขต จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีการ ลักลอบการขายบุหรี่ไฟฟ้าในเมืองพิษณุโลกให้กับนักศึกษา จากที่มีการร้องเรียนกันมานะครับสื่อมวลชนส่วนกลางก็ลงพื้นที่ ไปที่เมืองพิษณุโลก นะครับเข้าไป ตรวจสอบนะครับพบว่า มีการ ขายให้กับเยาวชน นะครับ ร้านแรกเนี่ยเป็นร้านอยู่แถวบริเวณแยกอู่ทอง ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ร้านที่สองเนี่ยอยู่แถวถนนพระลือ เปิดเป็นร้านขายคาเฟ่ นะครับ แล้วก็ ร้านแรกเนี่ย ก็เขาเรียกว่าติดสติกเกอร์ไว้คล้ายๆร้านเกม นะครับ ข้างในเนี่ยนะครับขายบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์และยังมีอีกหลายร้าน นะครับ พอทีมงานลงเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับ ก็มีรถเนี่ย วิ่งผ่านไปผ่านมา คอยดูอยู่ตลอดเวลา จึงประสานงานไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนำกำลังเข้าตรวจสอบ ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับส่งชุดสืบลงตรวจสอบพร้อมกับทีมงานของเรา เพียงไม่ถึง ชั่วโมงครับ ท่านผู้ชมครับ จากที่เราเก็บข้อมูล ร้านขายบุหรี่พวกนี้นะปิดหนีไปเลยนะครับจึงไม่สามารถจับกุมได้ เพราะไม่มีหมายค้นนะครับทางเจ้าหน้าที่จึงเดินทางกลับ แต่ทีมข่าวเราเนี่ยตอนนี้นะยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะได้รับแจ้งมาว่ายังมีอีกในหลายพื้นที่ในเขตจังหวัดพิษณุโลกที่มีการ ลักลอบการขายบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับโทษของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทางสคบเขาเผยว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจัดเป็นของลักลอบการนำเข้าครอบครองจำหน่ายย่อมผิดกฎหมาย ทั้งหมดนะครับ โดยเอาผิดได้3ข้อหา หากนำเข้าโดยผิดกฎหมายเนี่ยก็จะผิดกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์ หากขายผิดกฎหมายสคบ นะครับและหากครอบครองผิดกฎหมายกรมศุลกากร นะครับผิดถึง3หน่วยงานด้วยกัน นะครับ ด้าน นายเลิศศักดิ์รักธรรมผู้อำนวยการส่วนบังคับคดีหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษสำนักคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบกล่าวถึงประเด็นการบังคับใช้กฎหมายว่า กฎหมายไทยเนี่ยกำหนดให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสินค้าต้องห้ามทั้งการนำเข้า จำหน่ายหรือให้บริการ มีความผิดทั้งหมดเนี่ย3ข้อหา นะครับ ข้อหาที่1เป็นข้อหาของสคบเนี่ยมีคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ที่ 9/2558 เรื่องห้ามขาย หรือห้ามให้บริการบาลากุบุหรี่ไฟฟ้า นะครับหรือตัวยาบารากุ น้ำยาสำหรับเติมบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้า ผู้ใดขายหรือให้บริการโดยมีค่าตอบแทนรวมถึงซื้อมาเพื่อขายต่อมีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่ 4 พ.ศ. 2562 มีโทษจำคุก 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ ความผิดตามประกาศกระทรวงพาณิชย์ นะครับ อันที่สอง กำหนดให้บารากุ และบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้าม ห้ามนำเข้าในราชอาณาจักรพ.ศ. 2557 ซึ่งมีโทษจำคุก 10 ปี หรือปรับเป็นเงิน 5 เท่าของสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ริบบุหรี่ไฟฟ้ารวมทั้งสิ่งที่ใช้บรรจุเป็นพาหนะใดๆที่ใช้ในการบรรทุกสินค้าบุหรี่ไฟฟ้าอีกด้วย 3. นะครับมีความผิดตามพรบศุลกากรพ.ศ. 2560 มาตรา 244 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับ ไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ใน 3 ข้อหานี้หากท่านใดเป็นผู้ค้า และเสพด้วยมีไว้ในครอบครองด้วย ท่านอาจจะโดนศาล ตัดสินจำคุกถึงเกือบ 23 ปีด้วยกัน หรือปรับทั้งหมดเนี่ย นะครับ เป็นเงิน 1 ล้านกว่าบาท โดนไปล้านนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าใครขาย คราวนี้ ไอ้ร้านพวกนี้เนี่ย นะครับ ที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันเป็นการลักลอบครับ ลักลอบขาย นะฮะ พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ก็ปิดร้านหนี นะครับแล้วก็ย้ายร้านไปที่อื่น ก็จะวนเวียนกันอย่างนี้นะครับ หรือแอบไปเปิดเป็นร้านเล็กๆซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับลงตรวจสอบพื้นที่อยู่ตลอดเวลา นะครับแต่ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันร้านมันเล็กอะครับนะมันสามารถยกไปตั้งตรงนู้นได้ตั้งตรงนี้ได้นะครับมันก็จะรู้ในกลุ่มลูกค้าของในกลุ่มของพวกเขา คล้ายๆกัญชาสมัยก่อน ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานได้ยาก อันนี้ต้องฝาก เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านบ้าน ทีวี